สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาเจอกันกับต่ายเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ต่ายจะชวนทุกคนนะคะ มาปลูกผักบุ้งค่ะ ก็จะเป็นวิธีการปลูกแบบอย่างละเอียดเลยนะคะ มีหลายคนส่งข้อความมาหาต่ายส่วนตัวเนาะบอกว่าแม้กระทั่งผักบุ้งเนี่ยยังปลูกไม่ขึ้นเลยนะคะ อยากให้ต่ายทำคลิปช่วยสอนอย่างละเอียดนะคะ คลิปนี้ต่ายก็มาทำคลิปวิดีโอสอนการสอนวิธีการปลูกผักบุ้งอย่างละเอียดนะ อันนี้ต่ายนำเมล็ดผักบุ้งนะคะ มาไว้ในถังพลาสติกนะคะ จะเป็นอะไรก็ได้ถ้วยชามนะคะ กล่องพลาสติกแล้วแต่ที่ทุกคนสะดวกเลยนะคะเนี่ยค่ะ ก็มานำไว้อย่างนี้ แล้วก็เอาน้ำมาเทแช่ไว้หนึ่งคืนค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้ต่ายก็ได้นำน้ำมาเทแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งทิ้งไว้แบบนี้หนึ่งคืนค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวจะมาดูกันนะคะ ว่าพรุ่งนี้เมล็ดของเราจะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็คือเมล็ดผักบุ้งนะคะ ที่ต่ายได้แช่ไว้ ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนี่ค่ะ นี่เปลือกด้านนอกเขาก็เหมือนจะเริ่มปริๆนะคะ แล้วก็มีบางเมล็ดที่เหมือนจะเริ่มงอกออกมาแล้วด้วยนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่เมล็ดนี้นะคะ ก็เหมือนจะเริ่มงอกออกมานี่ค่ะ เป็นเมล็ดผักบุ้งที่ผ่านการแช่มา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มค่ะ หลังจากนี้เราก็ไปเตรียมดินลงในถาดหลุมกันได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นถาดหลุมเปล่าๆเลยนะคะ แล้วต่ายก็ได้เตรียมกาบมะพร้าวสับไว้ด้วยนะ สำหรับใครที่มีกาบมะพร้าวสับนะคะ ก็ถ้ามีนะให้ใส่ไปหลุมละหนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้นนะคะ จะง่ายต่อการที่จะดันต้นกล้าผักบุ้งขึ้นมาปลูกนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะต่ายมีก็เลยจะใส่ไปหลุมละหนึ่งชิ้นแบบนี้ค่ะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีไม่ต้องใส่ค่ะ ใส่กาบมะพร้าวสับไปครบหมดทุกหลุมแบบนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ตักดินใส่ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นดินที่ต่ายปรุงเองนะคะ เราก็ใช้มือเกลี่ยได้เลยค่ะ เกลี่ยให้ดินลงหลุม อันไหนที่เป็นก้อนใหญ่ๆเราก็จะไม่เอาเนาะ เลือกเอานะคะทุกคน ค่ะ พอเราใส่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราหาไม้นะ หรือว่าตะเกียบก็ได้ค่ะ นี่มาเจาะเป็นรูแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะหยอดเมล็ดไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เจาะรูหมดแล้วนะ เมื่อกี้ขออนุญาตแวบไปใส่ถุงมือมานะคะ หลังจากนั้นเราก็นำเมล็ดผักบุ้งของเราค่ะ หยอดไปเลย หลุมละ สองถึงสาม เมล็ด สี่เมล็ดบ้างนะคะ แล้วแต่เลยค่ะ หยอดไปทุกหลุมเลยนะคะ อันนี้เป็นวิธีการปลูกผักบุ้งในกระถางนะ แต่ถ้าใครนะคะที่ปลูกผักบุ้งในแปลงนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการที่ต้องมาเพาะในถาดหลุมเลยค่ะ จริงๆต่ายต้องบอกก่อนนะคะ ว่าเวลาต่ายปลูกผักบุ้งเนี่ยต่ายก็ไม่ได้มาทำในถาดเพาะทุกครั้งนะคะ จะมีแค่บางครั้งที่ต่ายมาทำในถาดหลุมเนาะ ส่วนมากแล้วต่ายก็จะโรยลงในกระถางเลยนะ แต่อันนี้ก็คือต่ายมาทำให้ดูอย่างละเอียดนะคะสำหรับคนที่บอกว่าโรยเมล็ดไปแล้วไม่เกิดนะคะ ผักบุ้งไม่งอกนะ มีวิธีอื่นบ้างไหม อันนี้ต่ายก็เลยมาแนะนำเป็นวิธีนี้ให้กับมือใหม่ได้ทำตามกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ไม้เดิมของเราค่ะ กดกดเมล็ดลงไปหน่อยเบาๆนะคะ แล้วก็เอาดินมากลบกลบ กดลงไปเบาๆแล้วก็กลบค่ะ ตัวนี้ดินน้อยนะคะ เราก็สามารถเติมลงไปได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำได้ตามปกติเลยค่ะถ้ารดน้ำแล้วนะคะ หลุมใดมีเมล็ดโผล่ออกมานะคะ เนี่ยอย่างเช่นหลุมนี้เราก็ช่วยเขาหน่อยเนาะ กดกดลงไปอีกสักนิดนึง หลุมนี้เช่นเดียวกัน กดกดลงไปหน่อยนะคะ แล้วก็เอาดินมากลบสักหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆเท่านี้เองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรามารอดูระยะเวลากันว่ากี่วันเมล็ดผักบุ้งของเราถึงจะงอกเป็นต้นกล้าออกมาค่ะ นี่ค่ะ พอผ่านไปนะคะ สักประมาณ สามสี่ วันเท่านั้นเองค่ะ ต้นกล้าผักบุ้งของเราก็จะเจริญเติบโตงอกออกมาเป็นต้นกล้าผักบุ้งแบบนี้นะคะ เราก็นำมาย้ายลงในแปลงปลูกนะคะ หรือว่าจะปลูกลงในกระถางที่ทุกคนได้เตรียมไว้ก็ได้นะคะ วันนี้นะต่ายจะสาธิตโดยการนำมาปลูกในกล่องนมนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เราใช้ช้อนนะตักมาแบบนี้เลยค่ะ ก็จะง่ายนะคะ แล้วก็สะดวก นี่ แล้วก็ใส่เป็นจุดเป็นจุดลงไปเลย คือต้นกล้าเนี่ยเราไม่ต้องแยกเลยนะคะ เขาเกิดเขางอกมาให้เรากี่ต้นเราใส่ไปแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ วางใกล้ๆกันได้เลยนะนี่ค่ะ ต้นอื่นบ้างเนาะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะ ตรงไหนที่รู้สึกว่าดินน้อยๆต่ำๆไปนะคะ เราก็เติมดินลงไปได้เลยค่ะ นี่เท่านี้เองง่ายไหมคะ เพาะเมล็ดในถาดหลุมก่อนนะคะ แล้วก็นำต้นกล้าย้ายมาปลูกในกระถาง แบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็รดน้ำได้เลยนะคะ การทำวิธีนี้เนี่ยก็จะช่วยให้รากเขาไม่ลอยด้วยนะ อ่า เพราะว่าผักบุ้งเนี่ยจะเกิดปัญหารากลอยได้ง่ายมากค่ะ เดี๋ยวต่ายจะทำในกระถางอื่นๆด้วยนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลูกใกล้ๆกันได้เลยนะ ผักบุ้งไม่มีปัญหาค่ะ เติมดินลงไปหน่อย ตรงไหนที่รู้สึกว่าดินต่ำๆ ดินน้อยๆนะคะ เติมดินลงไปได้ นี่ค่ะ ในภาชนะเล็กๆนะคะ อย่าง เอ่อ แกลลอนนมเหลือๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถปลูกผักบุ้งเก็บไว้กินได้เลยค่ะ นี่แบบนี้นะคะ ข้อดีของการเพาะในกระบะอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราสามารถ สร้างแถวให้ต้นกล้าของเราได้ด้วยค่ะ พอโตมานะคะ เขาก็จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ วางชิดๆกันได้เลยนะ ผักบุ้ง ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นผักบุ้งนะคะ ที่เราได้ย้ายจากถาดหลุมนะ เอาลงมาปลูกในกระบะปลูกที่ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ทำง่ายๆแบบนี้ค่ะ สำหรับใครที่ปลูกผักบุ้งแล้วไม่ขึ้นนะคะ หมายถึงว่าถ้าหว่านเมล็ดไปแล้วนะ ไม่งอกนะคะ ลองมาเพาะลงในถาดหลุมดูก่อนนะคะ คลิปนี้นะคะ ต่ายก็บอกวิธีทำอย่างละเอียดแล้วนะ เพื่อนๆท่านใดที่เป็นมือใหม่นะคะ ลองนำไปทำตามดูกันได้เลยค่ะ ข้อดีของการที่เราเพาะในถาดหลุมก่อนนะ ก็จะสามารถมาจัดเรียงได้ให้เป็นระเบียบนะคะ ตามที่เราต้องการเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ แสงอาจจะจ้านิดนึงนะ วันนี้มาถ่ายให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีความเป็นระเบียบในกล่องนมเราก็ปลูกได้นะคะ รอให้เขาโตสักนิดนะคะ สามารถเก็บกินได้ค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นผักบุ้งทั้งหมดที่ต่ายได้เพาะในถาดหลุม แล้วก็นำมาวางปลูกในกระบะค่ะ นี่ค่ะ ก็พามาดูต้นผักบุ้งนะคะ ตอนนี้ก็คือต้นกำลังอ่อนได้ที่เลยค่ะ นี่นะคะ อยู่ใกล้ๆกับ ต้นมะละกอเนาะ ข้อดีของการเพาะในถาดหลุมนะคะ แล้วก็ค่อยนำมาย้ายลงในกระถางแบบนี้นะคะ ต้นเขารากจะไม่ลอยค่ะ นี่นะคะ อืม นี่ค่ะ กำลังเจริญเติบโตนะคะ รอให้โตกว่านี้อีกสักนิดนึงนะคะ เราก็สามารถเก็บไปกินได้แล้วค่ะ นี่ก็คือต้นผักบุ้งนะคะ ที่ต่ายได้ทำการปลูก โดยเริ่มจากการเพาะเมล็ดในถาดหลุม แล้วค่อยย้ายมาปลูกในกระบะปลูกนะคะ หรือว่าจะย้ายลงแปลงปลูก แล้วแต่ทุกคนสะดวกเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ